Morning ค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวทะเลกันนะคะ จะพาไปดูว่าทะเลอาบีจานมีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนกำลังเตรียมตัวค่ะ ข้างหลังค่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะ ที่ทะเลค่ะ ใช่ ในที่สุดเราก็มาถึงทะเลแล้วนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ วันนี้คนค่อนข้างเยอะ ทะเลที่นี่คลื่นสูงมาก ล่าสุด มีม้าด้วย แต่ทะเลสวย คนเยอะ วันนี้คนเยอะมาก เป็นวันอาทิตย์วันหยุดพักผ่อน เดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารกันนะคะ นี่ นี่คือบรรยากาศรอบๆ ฮะ อะไรนะ ฮะ ทำไม สั่งล่ะ ฮะ โย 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 บรรยากาศน่ารัก นี่ บ๊ายบาย นี่คือปิ้งปลาแอฟริกา
โอ้ยอันนี้ไม่ได้
อันนี้ปิ้งไก่ และที่นี่ก็คือ มันฝรั่งทอด อาหารของเราจะมาเรื่อยๆนะคะ
มันต้องมีแน่ๆ
เอ๊ะไม่看到人了。เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการที่จบคลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ next clip see you next clip goodbye have a nice day.